อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกรรมกรหนีเที่ยวครับ ช่องนี้จะเป็นช่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวเดินทาง แล้วก็ไลฟ์แบบไม่ค่อยมีสไตล์เท่าไหร่นะครับ วันนี้เหมือนเดิมอยู่กับ เอ้ย ไอ้เป๋ง คนเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อกับความแก่ วันนี้เอายิงก่อนถ้าเกิดผมถามคุณผู้ชมว่าถ้าพูดถึง Sweet Home แล้วนึกถึงอะไร ผมนึกออกอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือซีรีส์ที่เป็นของ Netflix อะที่มันเป็นเกี่ยวกับปีศาจ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Home Sweet Home ที่เป็นเกมผีของไทยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมได้ชื่อนี้มาเพราะว่าเผอิญไปดูใน YouTube เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นแปะแปะแปะไว้นะว่าว่าผมไปเห็นอะไรมานะ เขาชื่อ Home Sweet เอ้ยเขาชื่อ Sweet Home อะไรวะ เดี๋ยวนะ Sweet Home Floating House นะครับ เป็นแพกลางเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ แต่ก่อนที่นี่เนี่ยเขาเป็นกระชังนะครับ ก็เป็นที่พักของแค่เจ้าของนะฮะ และทีนี้เขาก็ทำเป็นโฮมสเตย์ จุดเด่นก็คือที่นี่มีแค่สี่ห้อง และแต่ละห้องอ่ะรับลูกค้าแค่ประมาณ สองถึงสาม คน ฉะนั้นแพที่นี่เนี่ยต่อวันจะมีคนเต็มที่เลยโหดสุดๆเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบ คน ซึ่งมัน private มาก แล้วผมไปเจอปุ๊บเนี่ยเราไปดูในรีวิวใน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 เพจของเขานะครับ ได้ห้าดาว จังหวะผมจองไปวันเสาร์อาทิตย์เต็มหมดเลยครับ เต็มไปจนถึงผมไม่แน่ใจว่ากรกฎาคมหรือสิงหา คือถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องคิดจะไปเลย ผมก็เลยอ่ะไปอาทิตย์จันทร์ก็ได้นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ที่ร้านบ้านหอมสบู่คาเฟ่นะครับ ก็ อีกสักพักหนึ่งคงเดินทางแล้ว แล้วเดี๋ยวกิจกรรมวันนี้คร่าวๆเลยก็คือพอออกจากที่นี่ผมเนี่ยจะไปแวะเล่นน้ำที่น้ำตกเอราวัณก่อนนะครับ แล้วก็ไปถ่ายรูปที่สันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ แล้วค่อยเข้าที่พักนะครับ ที่พักเขาจะ unseen มากๆเลยก็คือที่พักเนี่ยเราต้องไปขึ้นแพเพราะว่าเราไม่สามารถเอารถไปได้นะครับ ก็คือต้องจอดรถทิ้งไว้บนฝั่งนะ แล้วเขาจะมีแพมารับ ไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างแล้ว จะสนุกไหมนะครับ ไป ไปก่อนไปก่อน อืมเดี๋ยวแรงหายไปไหนหมด
Those eyes were like the poison deep in my mind. You're like the siren I couldn't fight. This time I was trapped and waiting to die. All my life I've been addicted to the wrong side. Every road I took, I despise. I won't lie, there's no exception here at this time. The heavens don't remember you. I think it's time to go. Don't pretend that you're my angel. You drag me straight to hell. You fly on broken wings and all of my dreams.
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
น้ำตกเอราวัณครับ
กำลังจะไปศูนย์บริการเนาะ จ่ายตังค์สำหรับ สำหรับเข้าอุทยานนะครับ คนละร้อย
น่าจะคนละร้อย
แอบแรงเหมือนกันเนาะ
ไม่ได้แอบแรงเลย
เออ สแกนก่อนดิ สแกน โอเค สแกนแล้ว สองคน
ครับ
จะต้องให้เสียงละร้อยยี่สิบฮะ รวมนี้ด้วย
เดี๋ยวแลกแบงค์ร้อยให้ผมก่อนนะครับ เครื่องรับเฉพาะแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบนะครับ
เช็คอิน โอเค เช็คอินแล้ว เช็คอิน โอเค เรียบร้อย
จำได้เลยค่ะ
แหมมีจะหยอดเหรียญด้วย
ผมไม่หาย
หรือไม่ฮะ
เฮ้ย
ดึงได้เลยค่ะบัตรจะออกเป็นใบเดียวนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูขอสิ
อ่ะสี่
ใบเดียวสองคน
ใช่ค่ะ
ไป ครับ จริงๆที่นี่ผ่านมาก็หลายรอบนะแต่
ไม่เคยเข้าเลยนะ
ไม่เคยเข้า เออ
นี่ครั้งแรกเลยนะ
ใช่ เห็นแล้วบอกสวยนักสวยหนา
ก็ไม่เป็นน่าน่าจะลองห้วยแม่ขมิ้น
เออ มันอาจจะอยู่ใกล้นะคนเลยเยอะนะโอ้ยแม่ขมิ้นคนจะน้อยกว่านี้พอ
เฮ้ย
น้อยไหม
ไม่เป็นเผลอเยอะกว่านี้
ก็ก็เยอะนะ เออน้ำตกน้ำตกทางนี้
เนี่ยเราเราจะรอรถ รถไฟ
เดินลงอะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ครับข้างในมีอะไรขายไหมครับ
มีข้าวเหนียวส้มตำอาหารกล่องน้ำขนมกาแฟที่ชั้นหนึ่งค่ะพี่
จบ
อ๋ออ่ะ
บัตรอันนี้ไม่ควรแล้วค่ะ เก็บได้เลยค่ะขอบคุณ
อ่า
อ่า รอดตายแล้วไม่ได้เอาอะไรมาเลย
เดี๋ยวไปชั้นสองเนี่ยวางมา
<laughs> ชั้นหนึ่งห้าร้อยเมตร ชั้นสองหกร้อยเมตรจากชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
เจ็ดเค เดินเป็นโลเลยนะใช่เหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องจากตรงนี้สิ
ร้อยเมตร
เออวังมัจฉา ไป
อืมเนี่ย เขาบอกว่าขึ้นไปชั้นสูงสูงก็สวย
ใช่แต่เดินเดินเกือบสองโลเลยนะ <laughs> ตอนนี้อยู่กำลังหาเสบียงอยู่ของผมซื้อเป็นเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับไอ้เป่งได้ไข่ต้มมา
ใส่ซอสเอาเลยเขาบอก ลิสต์หลังแค่นี้เหรอหมดละ
เออจริงๆแค่นี้
อ๋อโอเค
มันมีน้ำเปล่า
ลืม
เออมีร้านน้ำชงด้วย
อ๋อ
เอราวัณคอฟฟี่ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่หนึ่งนะครับ เหมือนกับเขาให้ให้เข้าแต่ไม่ให้ลงเล่นเหรอ กั้นไว้เต็มเลย อยู่ชั้นสองนะครับก็ เอ่อมันมีมาตรการ อะไรสักอย่างนะคือเขาจะกั้นเป็นเส้นเหลืองๆไว้ไม่ให้คนเล่นนะครับแล้วก็เวลาเล่นน้ำเนี่ย ต้องไปต่อคิวสงสัย <laughs> วันนี้น่าจะ ไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า คนเยอะมาก เดี๋ยวลองขึ้นไปดูชั้นสามชั้นสี่ก่อนนะครับว่าว่า ว่าว่าพอลงได้ไหมนะครับ เป็นธรรมดาฮะวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะเป็นธรรมดาตอนนี้ก็ แวะกินข้าวผม ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งมาหมดแล้วส่วนไอ้เป่งเขาเจเขาก็จะได้ กะเพราเจเซเว่นมากินนะครับ เดี๋ยวขึ้นเดินขึ้นชั้น สามชั้นสี่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าคนเยอะไหมเนาะไม่รู้ว่าได้ลงเปล่านะน้ำ
นู่น
เออไม่เหมาะกับผมเลย <laughs> เออ โอ้ย เฮ้ยอย่างนี้ค่อยดีหน่อย
บ่ายโมงแล้วจ้ะ
เออ
คือเราให้เล่นเป็นรอบรอบละยี่สิบ รอบละสี่สิบคนค่ะ
แล้วถ้าเดินตัวเตี้ยตัวเตี้ยแถวนี้ต้องรอรอบไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องเนาะ
คือไม่ไม่ให้ลงเล่นน้ำอ่ะ
อ๋อแต่ทำตัวเกะกะได้เดินเกะกะเกะกะได้
แต่ว่าถ้าเดิน ถ้าประมาณขาได้
อ๋อโอเค ต้องถอดเสื้อโชว์หุ่นโชว์หัวนมด้วย
อุ้ย
<laughs> เฮ้ยถ้าอย่างนี้ก็ยังโอเค ร้อน คืออะไรวะ
มันเป็นหินปูนเนี่ยไม่ลื่น
ลื่น อ๋อ ชั้นนี้จะดีหน่อยตรงที่ว่าถ้าเราไม่ได้ไปเล่นน้ำ ตรงโซนตรงนู้นนะครับเขาก็จะอนุโลมให้ไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องใส่ ชูชีพนะครับมันก็เลยทำให้มีคนมานั่งเล่นตรงเนี้ย พอสมควรเพราะว่าข้างล่างอะฮะชั้นชั้นหนึ่งชั้นสองอะคนเยอะเด็กเยอะแล้วก็ รอคิวทีอย่างเงี้ยรอบนึงประมาณเขาให้รอบประมาณยี่สิบนาทีใช่ไหมครับ คนรอต่อคิวอ่ะยี่สิบสามสิบคนอ่ะโอ้ยกว่าจะได้เล่นมันก็ค่อนข้างลำบากก็เลยเออเดินขึ้นมาเล่นชั้นสามดีกว่านะครับก็ถ้าเราเอาแค่เป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เล่นน้ำแล้วนั่งแค่อย่างนี้ก็ สบายดีฮะ ส่วนคนคนชั้นนี้ก็จะจะน้อยๆหน่อยจะน้อยลงหน่อยนะครับไม่เหมือนไม่แน่นๆเหมือนชั้นล่างนะแต่เข้าใจว่าถ้าพวกสูงขึ้นไปพวกชั้นสี่ชั้นอะไรอย่างเงี้ยคนก็น่าจะน้อยลงนะ อ้ายสบายแต่ปลาก็ตอดเหลือเกิน เน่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  เน่ปลาตอดเน่ปลาตอดเน่อ๋อลึกนับลึกนับเลยลูก หือ เน่เน่เน่ตอด เฮ้ยจักรตี
เดี๋ยว
เฮ้ยจักรตี
ไม่ไหวแล้ว
ฮะจักรตีอะ ปลาไม่ตอด โอเคครับ ตอนนี้กำลังจะออกจาก น้ำตกเอราวัณแล้วครับ จะเดินเหนื่อยหน่อยๆนะครับ เดี๋ยว เตรียมตัวเข้าที่พักแล้วนะครับ อีกประมาณสักสักสามสิบสี่สิบโลได้นะครับ ก็ เดินทางไปสนุกแล้ววันนี้เข้าที่พักก่อนนะครับ
We'll never back down, we will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming alive. The day that we dreamed of. These voices are making me lose my mind. I know you can hear what I hear. They'll have their way, everyone's heart bled dry. If we turn and we flee, all I know is I'd rather die than believe a lie. I cannot follow the blind. We'll never back down, we will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming as we press on. We will not relent. Now and never till the day that we dreamed of. I see it coming alive. When darkness arrives, I cower and hide. You found a way to pull me out.
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ Sweet Home แล้วนะครับ สงบ เงียบ เป็นส่วนตัว แต่พอเรามาเนี่ยแหละมันก็เลยเสียงดัง อืม อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ พิซซ่าเซเว่น
งานไปชิ้นหนึ่งแล้วกัน
เออ
ใส่หมดแล้วนะ
เออ
จะไม่กิน
กินเถอะกินเถอะไม่เป็นไรหรอก ถาดละห้าสิบหกสิบขอกันกินเยอะกว่านี้ โอเคพอ เดี๋ยวไป รีวิวห้องพักกันนะครับไปดูห้องพักกัน ต้องเงียบๆหน่อยนะครับต้องเกรงใจ แขกท่านอื่นเพราะว่า มันเป็นโฮมสเตย์เนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นห้อง นะครับมันจะ มืดๆหน่อยนะครับมี สองเตียง นะครับก็ ตกห้องละแปดร้อย เก้าสิบบาทนะครับมี อาหารเย็นให้เอ้ยไม่ใช่อาหารมีอาหารเช้าให้หนึ่งมื้อนะครับส่วนอาหารเย็นเนี่ย ถ้าจะ กินก็ต้องสั่งเขาล่วงหน้านะครับนี่ผมสั่งไปแหละสั่งตอนก่อนมาถึง นะอันนี้เป็นวิวทะเลเอ้ยไม่ใช่ วิวเขาเรียกว่าวิว วิวน้ำ วิวเขื่อนนะ โดยรวมๆแล้วดีครับ ไปพอ รีวิวเสร็จแล้ว เงียบๆเกรงใจเขา อ๋อ ผมเหยียบแล้วมียวบเลยนะเนี่ยเสียว เฮ้ย โอเค นกแก้ว ที่ ครับคือที่นอนเล่น นั่งเล่นครับ เยอะมากฮะ เขาก็แนะนำว่าเวลาจะลงเล่นนะก็ ให้ใส่ชูชีพ นะครับ เนื่องจาก มันเป็นน้ำเขื่อนค่อนข้างลึก โอ้ย ลมมาแล้ว เออถ้าถ้าเอาโดรนบินตอนนี้ก็เสียดายนะคงขึ้นไม่ได้ ลมแรงแหละ สวยไหมครับไอ้เป่งที่นี่ private นะ ส่วนตัว ส่วนตัวสัตว์อะแบบ แต่มันจะถูกสไตล์กลุ่มเราเหรอวะ กลุ่มเรา
ห้ามห้ามเสียงดังกินเหล้าเลย
เออ กลุ่มเราแม่งเสียงดังด้วย แต่ถามว่าดีไหม คืนนี้เหมือนฝนจะตกเลยว่ะ ตุนใช่ อากาศ ตุนใช่เนี่ยแต่ถ่ายตรงเนี้ยนะ นั่นนั่นแม่งไม่รู้แม่งขึ้นตรงไหนเนี่ยแถวๆเนี้ย
นิ่งนิ่งนิ่งเหมือนกัน ป๊อปถ่ายรูป
อาหาร อาหารมาแล้ว อืม อืม กินข้าวกับ วิวหลักล้าน อืม ขอกินข้าวก่อนนะครับ แม่ กินข้าววิวหลักล้านแล้วด้วย อือหือ โหลดอันนี้ผมโหลดวิดีโอด้วย เอ้ยดีจัง อืม มากันสองคนนะฮะก็กินกันเท่านี้ก็พอนะ พร้อมแล้ว โอเค จะพร้อมถ่ายรูปเหรอ
หายยังอ่ะ
ยัง อุ้ย โอ้โห ตอบก่อนครับ โอเคนิ้วบัง โอเคครับตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณสองทุ่มนะครับก็ กินมื้อเย็นแล้วนี่ไอ้เป๋ง เดินมานะครับก็ มันจะมืดๆหน่อยเพราะว่าที่นี่เนี่ยใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับฉะนั้นไฟเฟยเนี่ยเขาคงจะ คือมันไม่มีไฟฟ้าเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยแบบต้องใช้แบบโซลาร์เซลล์เอาฉะนั้นพลังงานที่มีเนี่ย มันก็เลย จำกัดนะจริงๆผมจะเข้าไปนอนเล่นในห้องแหละแต่ด้วยความที่ว่าพัดลมมันยังไม่เปิดทำงาน นะครับก็เลยออกมานอนเล่นตรงตรงแพข้างนอกนะครับก็ ที่นี่เหมาะกับใคร เหมาะกับคนประเภทที่ ยังไงดีว่าเป๋ง ต้องการความสงบเหรอ สงบ ส่วนตัว ไพรเวท นี่ขนาดตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าแบบลูกค้าไม่เต็มนี่คือไปมานี่คือเต็มทุกห้องนะเต็มทุกห้องนะแต่ว่าด้วยความที่ว่า เขามีแค่ห้อง บอกว่า ห้องเล็กสี่ห้องของตรงเรานะแล้วก็ห้องใหญ่ตรงนู้นอีกห้องสองห้องป่ะ เออเนี่ยประมาณเนี้ย คือจำนวนคนกับกับพื้นที่เนี่ย พื้นที่มันค่อนข้างเหลือเยอะมันก็เลยทำให้แบบ เออคือไม่แออัดแล้วก็ มีความ private สูง สูงมากมีความเป็นส่วนตัวมากคือถ้าชอบมานอนเล่นมากิ้งเล่นใช้เวลาอยู่กับ ครอบครัวต้องการความสงบที่นี่ตอบโจทย์ นะครับตอบโจทย์ มากๆแล้วก็เส้นทางก็ขี่สนุกด้วยมี มีแพขนานยนต์ข้ามเคิมมาด้วยนะครับ แล้วก็พอข้ามไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องนั่งเรือ นั่งเรือเข้ามาอีก โอ้ สนุก สนุก สนุกนะครับ ก็ วันนี้คง พอแค่นี้แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ ไปว่ากันใหม่นะครับ บ๊ายบาย เก็บเองยังไม่ตื่นนะครับ ไปละ ไปกิน ไปกินอาหารเช้าก่อนดีกว่า โอเค มานอน นอนเล่น แป๊บหนึ่งฮะ ว่า ข้างใน ข้างในเย็นกว่าข้างนอกนะ เอ้ย ไม่ใช่สิ เพราะว่า เพราะว่าข้างนอกมันเย็นกว่าข้างในนะครับ ชิลเหลือเกิน ซูม ซูมเข้าไป เป็นทริปที่จะบอกว่า ไม่มีอะไรแต่ได้อะไร หนึ่งก็คือ ได้พัก ได้พักเต็มที่โอ๊ยลุก โอ๊ยมือบังกล้อง ได้พักเต็มที่เต็มที่จริงๆครับ ไอ้เป็น ชิล ได้พักจริงๆ เดี๋ยวมีนี่มีกันสั่นกล้องหน้าซะด้วย กินน้ำชาย้อมใจก่อนเดินทาง มีเสียงผึ้งด้วยงงงังงงงัง อีกสักพักคง เตรียมตัวกลับแล้วครับยังไม่มีแผนเลยว่าขากลับจะไปไหน ครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า จะไปไหนต่อ นะครับโอเคนี่พอแค่นี้กัน เดินทางกลับแล้วครับออกจาก Sweethome แล้วนะครับเดี๋ยวนั่งแพ ลำนี้ไปเนาะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วทริปหน้าไปไหนเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ บ๊ายบาย